สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่ รักใสๆของนายข้างบ้านในตอนที่หนึ่งและสองให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ รักใสๆของนายข้างบ้านเป็นเรื่องราวของโกดงมีนางเอกของเรื่อง เธอเป็นคนขี้อาย เธอมีอาชีพเป็นบรรณาธิการต้นฉบับ แต่เพราะเคยถูกทำร้ายเมื่อวัยเด็ก เธอจึงขังตัวเองไว้อยู่แต่ในห้อง วันเวลาผ่านไปอย่างเรียบง่ายจนกระทั่งเธอได้แอบปิ๊งชายหนุ่มสุดเท่ที่พักอยู่ในตึกสุดหรูฝั่งตรงข้ามของห้องเธอ วันเธอจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ เพราะเป็นเวลาตื่นนอนของชายหนุ่มที่เธอแอบปิ๊ง เธอจะโผล่หน้าออกมาจากถุงนอนพร้อมกับขวดน้ำร้อนที่ใส่ไว้เพื่อสร้างความอบอุ่น จากนั้นก็รินน้ำใส่แก้วบ้วนปากแปรงฟัน เสร็จแล้วก็มาเปิดประตู เอื้อมไปหยิบนมหน้าห้อง และที่กล่องนมก็จะมีข้อความอวยพรพร้อมกับรูปการ์ตูน เธอดึงออกและเอาไปแปะไว้ที่ผนังห้อง จากนั้นก็มาเปิดหน้าต่างเพื่อยืนดูหนุ่มที่เธอแอบปิ๊งอยู่ พร้อมกับถามหลับสบายดีไหมคะ โดยที่หนุ่มคนนั้นไม่รู้เลยว่ามีสาวแอบมองเขาอยู่ เธอเห็นเขาออกกำลังกาย เขาเปิดทีวี กินขนมปังก็ทำพร้อมกันทุกอย่าง เขาดื่มน้ำส้ม เธอก็ดื่มนม เขาถูบ้านซักผ้า เธอก็ทำกับเขา จนถึงเวลาที่เขาออกไปทำงาน เธอก็โบกมือบ๊ายบาย พร้อมกับขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ เสมือนว่าเธอเป็นแฟนเขายังไงอย่างนั้น ในเวลาเดียวกันอีกฟากหนึ่งของโลก เอนริเก้หนุ่มน้อยรูปงามพระเอกของเรื่อง เขากำลังง่วนอยู่กับการประกอบหุ่นยนต์กระดาษบนเครื่องบิน มาแอร์โฮสเตสนำน้ำมาเสิร์ฟก็ถึงกับอึ้ง เมื่อเห็นว่าเบาะของเขาเต็มไปด้วยข้าวของรุงรัง แต่พอพระเอกเงยหน้าส่งยิ้มหวานให้ เธอก็ใจละลายรีบยิ้มตอบทันที พระเอกได้ยินเสียงเด็กร้องจึงเดินไปดู ทำเอาสาวๆแอบปลื้มเมื่อได้เจอคนดัง พระเอกเห็นเด็กก็เอาหุ่นยนต์มาเชิดให้ดูจนเด็กหยุดร้องไห้ ระหว่างรอผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง พระเอกก็เอากล้องวิดีโอมาบันทึกภาพของพนักงาน เธอก็ยิ้มหวานให้จนโดนพนักงานรุ่นใหญ่ดุว่าที่นี่ห้ามถ่ายรูปและถามพระเอกว่าพูดเกาหลีได้ไหม พระเอกเลยตอบไปว่า แม้เขากำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นน่าสดใส แต่เขาพูดภาษาเกาหลีได้เก่งมาก เพราะอยู่บ้านพ่อไม่ให้พูดภาษาสเปนเด็ดขาด ไม่งั้นจะโดนฝ่ามือทันที พนักงานก็ถึงกับอึ้งเลยถามว่าเป้าหมายที่เขามาเกาหลีคืออะไร พระเอกก็ตอบไปว่า เขามาเป็นคิวปิด เมื่อพระเอกลากกระเป๋าออกมาบรรดาแฟนคลับต่างพากันมารับอย่างล้นหลาม สาวๆต่างส่งเสียงกรี๊ด เพราะเขาคือเทพแห่งการเล่นเกมของเกาหลี พระเอกเข้ามาทักทายเหล่าแฟนคลับ และเหล่าบริษัทที่มารับเขา แล้วก็มีสาวน้อยหน้าใสมาขอรับเขาอีกคน มาพบหน้าทั้งสองก็ยิ้มให้กันอย่างแสนหวาน และบนถนนก็ยังมีสองหนุ่มทั้งหล่อทั้งเท่เดินอยู่ทำเอาสาวๆใจละลาย พวกเขาเข้าไปพบบอกสาวที่โหมงานหนักขอบตาดำเป็นหมีแพนด้า แต่โดนเธอบอกว่างานไม่ผ่านการพิจารณา เพราะเลียนแบบงานของพระเอก ดงฮุนเห็นภาพผู้หญิงเลยหันไปถามจินรัก จินรักปิ๊งไอเดียจึงเสนอโปรเจกต์ใหม่ ตัวเอกเป็นผู้หญิงที่หลบซ่อนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ส่วนผู้ชายเป็นหนุ่มหล่อข้างบ้าน และตั้งชื่อเรื่องว่ารักใสๆของนายข้างบ้าน บอกอได้ฟังเรื่องราวก็สนใจ story มาก ส่วนพระเอกก็น้อยใจซอยองไม่เจอกันตั้งหนึ่งปี เธอหวั่นไหวกับเขาสักหน่อยไม่ได้หรอ ซอยองเลยแย่งลูกอมจากปาก หวั่นไหวอะไร รอนายจนตัวแข็งไปหมดแล้วเนี่ย พระเอกชมที่วันนี้เธอแต่งตัวสวยมาเจอเขา และเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ให้ด้วยความห่วงใย และทำท่าจะเข้าไปจูจุบแต่เธอกลับใช้ปากแย่งลูกอมมาทานทำให้เธอโมโหจะเตะเขา ด้านนางเอกก็แอบส่องดูเจ้าหมาน้อยที่ห้องของหนุ่มที่เธอแอบปิ๊งอยู่ และเห็นวันนี้เขากลับบ้านก่อนเวลา เธอจึงแอบส่องจนเห็นเขาถือกาต้มน้ำร้อนมาวางบนโต๊ะ แต่เจ้าหมาน้อยนั่นนอนอยู่ข้างล่างพอดี เมื่อเธอเห็นเขาออกไปไม่นาน กาน้ำร้อนก็ตกลงมา เธอตกใจไม่กล้าดูสงสารน้องหมา รีบวิ่งออกมาจากห้อง แต่ข้างล่างลูกบ้านหลายคนก็กำลังร่วมประท้วงกันอยู่ เลยคิดว่าเธอจะลงมาร่วมประท้วงด้วย ดงฮุนรู้ว่าค่าไฟห้องนางเอกน้อยมาก จึงเข้าไปขอวิธีประหยัดไฟ แต่นางเอกเห็นหนุ่มคนนั้นขับรถออกไป เธอจึงรีบขึ้นแท็กซี่ตามไปและพยายามตะโกนบอกเรื่องน้องหมา แต่เขาก็มองไม่เห็นเธอ เมื่อเธอลงจากรถก็เห็นเขาเปิดประตูมาจึงรีบเข้าไปสะกิด แต่ก็ไม่กล้าจึงได้แต่เดินตามต้อยๆ จนเขาเดินห่างออกไป เธอจึงตัดสินใจร้องตะโกนบอก น้องหมากำลังบาดเจ็บ จังหวะนั้นก็มีชายคนหนึ่งโผล่มาขวางไว้ ส่วนพระเอกก็สารภาพกับซอยองในทุกวันตลอดทั้งปี เขาเอาแต่คิดถึงเธอ ซอยองดูเหมือนจะซึ้ง แต่ก็เบิร์ดก็หลอกเขาไปหนึ่งที ฉันก็คิดถึงนายทุกวันเหมือนกัน และดูหาว่าพระเอกไร้สาระ พระเอกรู้ว่าซอยองคิดกับเขาแค่เพื่อน จึงอยากเป็นกามเทพ แต่ถ้าหากลูกศรของกามเทพยังไม่ตรงเป้า สถานการณ์ก็จะซับซ้อน ดังนั้นเขาจึงอยากถามเธอก่อนว่าเธอรักฮันแทจุนหรือเปล่า ซอยองอึ้งไป ส่วนนางเอกกลับต้องมาเล่าเรื่องที่เธอพบเขาคนนั้นครั้งแรกในฤดูใบไม้ร่วง เธอเองก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องรักแรกพบ จนมาเห็นเขาอุ้มหมาออกมาจากกองขยะไปเลี้ยง เธอคิดว่าความรักของเธอจบลงอย่างรวดเร็ว จนไม่มีโอกาสบอกลา และวันหนึ่งเธอก็ได้ใช้กล้องส่องไปที่ตึกตรงข้ามของห้องเธอ ก็เห็นหนุ่มหล่อคนนั้น หรือนี่คือพรหมลิขิต ชายคนนั้นก็นั่งฟังนางเอกอย่างเข้าใจ แต่พอนางเอกคิดได้ว่าหมารอการช่วยเหลืออยู่ เธอจึงรีบไปทันที และโชคดีของนางเอก เพราะชายคนนั้นเป็นนักต้มตุ๋น หลังจากที่พระเอกเดาถูกว่าซอยองหลงรักแทจุน เขาก็เสียใจ แต่ก็ยิ้มอย่างเข้าใจ ซอยองขอโทษที่เธอไม่อาจรับรักของพระเอกไว้ได้ พระเอกเข้าใจจึงชวนเธอไปกินมื้อเย็นพรุ่งนี้ เขาจะทำสปาเกตตี้ให้ นางเอกวิ่งกลับมาก็โทรหา หนึ่งหนึ่งเก้า เพื่อหวังแจ้งให้เขามาช่วยสุนัขบาดเจ็บ เพราะเจ้าของไม่อยู่บ้าน จากนั้นเธอก็มาร้องตะโกนหาเจ้าหมาน้อยว่าไม่เป็นอะไรใช่ไหม เธอนั่งร้องไห้ด้วยความเป็นห่วง แต่ก็ต้องตกใจที่มีหนุ่มแปลกหน้าเข้ามาถามว่าทำอะไรนะคุณป้า นางเอกจึงค่อยๆคลานแล้วรีบวิ่งหนีออกไป นางเอกมาเจอดงฮุนกับจินรักในลิฟต์พอเขาชวนให้เธอขึ้นไปพร้อมกันแต่เธอก็ไม่ยอมเข้าไปแล้วเธอก็ต้องตกใจอีกครั้งที่มีคนเดินตามหลังมาเธอหันไปดูก็เป็นลุงของอพาร์ตเมนต์ที่ขึ้นมาบอกให้พรุ่งนี้ห้อง สี่ศูนย์สอง ของเธอต้องเป็นตัวแทนการประท้วงต้องมาให้ได้นะนางเอกกลัวโดนปรับเลยรับปากไป นางเอกกลับเข้ามาในห้องก็เป็นห่วงเจ้าหมาน้อยจึงเปิดม่านดูก็เห็นพระเอกอยู่ในห้องของเขาคนนั้นทำให้เธอแปลกใจเขาเป็นใครกันนะแต่พอพระเอกมองมาเธอก็รีบหลบนางเอกแอบมองอยู่หลายครั้งจนพระเอกเริ่มสงสัยเลยวิ่งออกมาดูนางเอกก็รีบหลบจนล้มลงที่พื้นนางเอกรู้ดีว่าการแอบรักครั้งนี้เธอเป็นคนเริ่มเขาคนนั้นกลับไม่รู้อะไรสักอย่างหากวันหนึ่งเขาหายไปจากสายตารักข้างเดียวครั้งนี้ก็จะจบลงด้วยปริยายแล้วหนุ่มคนนั้นที่นางเอกแอบปิ๊งเขามีชื่อว่าฮันแทจุนพี่ชายของพระเอกแทจูกลับมาเจอพระเอกนอนอยู่ก็ห่มผ้าให้แต่ก็โดนพระเอกแกล้งทำเป็นหลับเขาดีใจเข้าไปกอดพี่ชายไม่ได้เจอกันเป็นปีแล้วจากนั้นก็เข้าไปอ้อนให้พี่ชายเปลี่ยนทีวีใหม่หรือไม่ก็ซื้อรถให้เขาสักคันแต่พี่ชายก็ปฏิเสธช่วงที่เขามาใช้ชีวิตที่นี่ก็ต้องเปลี่ยนสไตล์หน่อยนางเอกเห็นแทจูอุ้มหมาน้อยอยู่ก็โล่งที่มันไม่เป็นอะไรแต่จู่ๆเธอก็เห็นพระเอกมองมาที่เธอและส่งภาษามือบอกว่าเขาเห็นที่เธอแอบมองเต็มสองตาเลยนางเอกตกใจจึงรีบปิดม่านพระเอกบ่นรู้สึกแบบนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่ห้องสองชั้นสี่ฉันจับได้แล้วจากนั้นก็รีบวิ่งออกไป นางเอกก็ตกใจเธอจะทำยังไงดีพระเอกเดินพุ่งมาอย่างกับช้างตกมันพุ่งขึ้นมาที่ห้องของนางเอกนางเอกได้ยินเสียงกดกริ่งก็ตกใจ จินรักได้รับโน้ตจากนางเอกเธอบอกวิธีที่จะช่วยลดค่าน้ำค่าไฟอย่างละเอียดแต่เธอมีเรื่องขอร้องให้เขาช่วยเป็นตัวแทนเธอประท้วงวันนี้ขณะที่จินรักกำลังลังเลก็มีหนุ่มหน้าใสมากดกริ่งวาตานาเบะมาสวัสดีทักทายและนำขนมมาฝากเพราะเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ดงฮุนเห็นวาตานาเบะก็บ่นแค่มาทักทายจะแต่งตัวหล่ออะไรเบอร์นั้นทำไมช่วงนี้มีแต่ผู้ชายหล่อย้ายมาอยู่แถวนี้เยอะมากเห็นแล้วน่าโมโห วาตานาเบะกับดงฮุนเห็นรูปผู้หญิงที่จินรักวาดก็รู้สึกเหมือนเคยเจอที่ไหนหลายครั้งส่วนด้านนางเอกเธอก็กลัวมากเขาเห็นเธอเต็มสองตาเธอจะทำยังไงดีเธอมุดเข้าไปแอบแต่ก็ทำไม่ได้พระเอกออกมาจากลิฟต์ก็มุ่งไปที่ห้อง สี่ศูนย์สอง ซึ่งเป็นห้องของนางเอกนางเอกเห็นพระเอกยืนอยู่หน้าห้องก็ตกใจ ด้านพระเอกก็พยายามกดกริ่งแต่ก็ไม่มีคนเปิดเขาจึงกดรัวๆจนนางเอกปวดหูไปหมดเธอพยายามคิดให้เขาปล่อยเธอไปขอร้องล่ะนางเอกมีความหลังที่ทำให้เธอเกลียดเสียงเคาะประตูเสียงเรียกเข้ามือถือเสียงวิทยุสื่อสารเสียงเรียกชื่อของเธอเพราะนั้นแสดงว่าเธอต้องเจอกับคนอื่นทำให้หมอคิดว่าเธอเริ่มไม่อยากเจอผู้คนหลังเกิดเรื่องนั้นกับเธอหลังจากที่พระเอกกดกริ่งรัวๆประตูก็ยังไม่เปิดเขาจึงกระโดดถีบจนนางเอกตกใจ พระเอกพยายามเคาะให้เปิดแต่นางเอกกลับใส่กรอนแน่นหนาขึ้นจนเขาเริ่มทนไม่ไหวตะโกนเรียกเปิดประตูสิไอ้โรคจิตจากนั้นก็ถีบประตูหลายครั้งจนนางเอกล้มลงพระเอกขู่จะแจ้งตำรวจถ้ายังไม่เปิดทำให้นางเอกยิ่งเครียดถ้าเธอถูกจับในข้อหาโรคจิตที่แอบดูผู้อื่นจนติดเป็นนิสัยจะทำยังไงดีสามหนุ่มได้ยินเสียงพระเอกโวยวายอยู่นานจึงเปิดประตูมาดูดงฮุนจำได้ว่าเขาคือเอนริเก จึงเอามือถือกะว่าจะบันทึกภาพไว้สักหน่อยแต่โดนวัตานาเบะดันประตูจนทั้งสามหนุ่มล้มลงไปกองกับพื้นทำให้พระเอกหยุดพักหนึ่งแล้วหันมาสวัสดีสามหนุ่มจากนั้นก็เคาะประตูเบาลงดงฮุนสงสัยหรือว่าคนที่พักอยู่ห้องนี้เป็นแฟนกับเอนริเก พระเอกถามทั้งสามหนุ่มรู้จักผู้ชายที่อยู่ห้องนี้ไหมจินรักจึงตอบว่าที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครพักแต่มาเคาะประตูเสียงดังตามใจตัวเองพระเอกปฏิเสธไม่ใช่อย่างนั้นผู้ชายที่อยู่ห้องนี้แอบส่องบ้านของเขาตั้งแต่เมื่อคืนจินรักเลยบอกว่าคนที่อยู่ห้องนี้เป็นผู้หญิงพระเอกตกใจเล็กน้อยด้านลุงก็ยืนฟังอยู่นานจึงมาจับคอเสื้อพระเอกหาว่าเขาเป็นโรคจิตและจัดการตีไปหลายดอกจินรักโชว์พลังให้สาวข้างห้องที่ลุงแอบปลื้มเห็นวันนี้นายเจอกับมือสังหารแห่งความมั่นคงซะแล้วนายรู้ไหมผู้หญิงคนนั้นไร้เดียงสาแค่ไหนนางเอกที่ทนฟังอยู่นานก็ตัดสินใจเปิดประตูออกมาพระเอกเลยจำได้ว่าเธอคือคนที่ไปเรียกถามอาการของเจ้าหมาน้อยเมื่อวานเมื่อคิดได้ก็กะจะเข้าไปหาแต่โดนลุงจับตัวไว้และบอกว่าจะพาไปโรงพักนางเอกจึงรวบรวมความกล้าออกมาบอกให้ปล่อยตัวพระเอกเขามาที่นี่เพราะเป็นความผิดของเธอจริงๆจินรักที่แอบชอบนางเอกอยู่และออกตัวปกป้องบอกให้เธอเข้าห้องไปก่อนเดี๋ยวเขาจะแก้ปัญหาให้จากนั้นก็อาสาเป็นตัวแทนประท้วงให้หนึ่งวันคุณไม่ต้องออกมาแล้วจินรักขอให้ลุงปล่อยตัวพระเอกนี่เป็นการเข้าใจผิดจากการสร้างอาคารใกล้กันเกินไปและให้พระเอกใจเย็นๆจากนั้นก็ให้ทุกคนแยกย้ายกันดงฮุนคิดว่านางเอกแอบมองพระเอกจริงๆไม่งั้นคงตะโกนด่าเขาไอ้โรคจิตไปแล้วแต่นี่แค่พูดกระซิบเบาๆจินรักก็แก้ต่างแทนนั้นเพราะเธอเป็นคนจิตใจดีซื่อตรงและบริสุทธิ์ดงฮุนเลยแซวจินรักเลยยกเท้าเหม็นจะถีบดงฮุนทำให้เขากลัวนางเอกปิดม่านบังแสงด้วยความกลัวส่วนพระเอกก็ไม่ละความพยายามเข็นโซฟามานั่งเฝ้าตรงหน้าต่างซะเลยน่าสนุกจริงๆช่วงเวลาที่อยู่เกาหลีคงไม่น่าเบื่อแล้วนางเอกเครียดจากงานก็เผลอมาเปิดม่านก็เจอกับพระเอกที่นั่งโบกมือทักทายนางเอกเลยรีบปิดแล้วค่อยๆแง้มผ้าดูก็เห็นพระเอกชวนเธอดื่มไวน์นางเอกรีบปิดแต่เธอก็แอบมาดูอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่เจอเขากลับเจอข้อความที่บอกว่าผมจะกลับมาเร็วๆนี้ทำให้นางเอกยิ่งงงสงสัยว่าเขาเป็นใครกันแน่จินรักเอานิยายมาส่งบกและเล่าเนื้อเรื่องบกตำหนิที่เขาไม่ใช้พลังแห่งความรักดึงให้เธอออกมาข้างนอกและสารภาพรักแบบเขินๆในตอนที่หนึ่งจินรักเลยบิ้วอารมณ์ถ้าเขาเขียนอย่างนั้นผู้หญิงก็ต้องรีบตอบตกลงหรือไม่ก็จบความสัมพันธ์ที่มีต่อพระเอกดังนั้นคำสารภาพแบบเขินๆอายๆไม่มีในโลกหรอกมีแต่คำสารภาพที่กล้าหาญเท่านั้นบกได้ฟังก็ซึ้งเลยให้เขาส่งบทตัวอย่างมาให้ ทำเอาทั้งสองหนุ่มดีใจที่ทำสำเร็จ และทุกคนก็ต้องแปลกใจที่เห็นนางเอกมาเข้าร่วมประชุม เรียกร้องสิทธิทัศนียภาพ เธอเข้ามาก็ล้มจนทุกคนตกใจ ลุงแนะนำให้ทุกบ้านรู้จักกับวัตานาเบะที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ และตัวแทนในการประท้วงวันนี้ก็คือห้องนางเอก จินรักเลยรีบอาสาทำแทนและโชว์พลังให้นางเอกเห็นว่าเขาเข้มแข็งแค่ไหน ทั้งที่เมื่อวานเขาพูดเบามาก หลังจากที่ทุกคนลงไปข้างล่างกันหมด จินรักก็เข้ามาพูดเหมือนในบทละคร ลำบากท่านแล้วเชิญไปด้านล่างด้วยกันครับ นางเอกแม้จะรู้สึกแปลกๆ แต่ก็เล่นไปด้วย ข้าน้อยขอตามไปที่หลังค่ะ จินรักเลยต้องตีเนียน งั้นข้าน้อยขอตัวครับพอออกมาข้างนอกก็โดนดงฮุนใส่เป็นชุดที่เขาอาสาเป็นตัวแทนให้นางเอก จินรักเลยฟาดไปหนึ่งทีแล้วลากคอเขาออกไป พระเอกได้ยินว่าสองหนุ่มคุยกันว่านางเอกอยู่ข้างบนเลยขึ้นมาหา และตรงเข้ามาเรียกนางเอกป้า แต่เมื่อเห็นนางเอกไม่ตอบ เขาเลยเปิดเสียงที่นางเอกโทรไปแจ้งหนึ่งหนึ่งเก้าเรื่องลูกหมาได้รับบาดเจ็บ ทำให้เขาเข้าใจแล้วว่านางเอกไม่ได้แอบมองเขา แต่แอบมองเจ้าหมาของเขา เมื่อเห็นนางเอกไม่ตอบเลยถามป้าพูดไม่ได้หรอ นางเอกก็แอบเคืองมาเรียกเธอว่าป้า นี่เธอเพิ่งอายุสามสิบกว่าเองนะ หลังจากที่นางเอกไม่ยอมตอบก็ดูเหมือนว่าเขาจะอ่านความคิดเธอได้จนเธอแปลกใจ พระเอกอธิบายที่เขามาเพราะรู้สึกว่าตอนเช้าเขาทำเกินไปเลยอยากมาอธิบายให้เข้าใจ นางเอกเห็นพระเอกยังพูดไม่ยอมหยุดก็รู้สึกเบื่อ ตอนนี้เธอคิดถึงห้องแล้ว แต่พระเอกกลับรู้ทัน มันมีพรายกระซิบได้ยินเสียงในใจของเธอ นางเอกจึงพยักหน้าเพื่อสื่อให้รู้ว่าเธอเข้าใจทุกอย่างที่เขาพูด พระเอกเลยเอานิ้วจิ้มที่หน้าผากพร้อมกับบอกพยักหน้าครั้งหนึ่งก็เกินพอแล้วทำเอานางเอกอึ้งไปจนพระเอกแซวว่าหน้ากับจมูกของเธอแดงเป็นเพราะหนาวมาก เลยชวนให้ไปคุยข้างใน นางเอกพยักหน้าแต่พอเห็นเขาเข้าไปข้างในก็รีบชิง แต่พระเอกก็ตามมาอย่างรวดเร็ว ขณะที่นางเอกจะเข้าห้องเขาก็เข้ามาขวางไว้พร้อมกับตั้งคำถาม ตำแหน่งเดียวที่จะสามารถใช้มือในสนามฟุตบอลได้คืออะไร ถามเสร็จก็ตอบเองผู้รักษาประตู คำตอบถูกต้องนะครับทำเอานางเอกทำหน้าเบื่อที่เขาต้อแยไม่เลิก เขาเปรียบป้าก็คือผู้รักษาประตู แต่ว่าตำแหน่งนั้นเล่นยากมากนะ แต่ก็สู้ๆนะครับ พูดจบก็จากไป เล่นเอานางเอกเครียดแทบแย่ แต่ก็รู้สึกหงุดหงิดที่เขามาจิ้มหน้าผากของเธอ หามช่างกล้าไอเด็กคนนั้นกล้าล้อป้าหรอ แต่ทำไมเธอต้องเรียกตัวเองว่าป้าด้วย ไม่เข้าใจจริงๆ พระเอกก็รู้สึกแปลกๆที่นางเอกไม่ได้คุยกับเขาสักคำ แต่ทำไมรู้สึกเหมือนได้คุยกับเธอแล้ว จากนั้นเขาก็มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวจนเสร็จก็ได้รับข้อความจากซอยอน เรื่องสปาเกตตีที่เขารับปากจะทำให้เธอกิน พระเอกกับนางเอกมาซื้อของที่ห้างเดียวกัน แต่ทั้งสองกลับไม่เห็นกัน นางเอกกลับมาเห็นทุกคนกำลังประท้วงอยู่ เลยบอกว่าเธอจะรีบลงมา จินรักยิ้มให้และบอกช้าๆก็ได้ครับจากนั้นเขาก็ตะโกนประท้วงปกป้องสิทธิสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มแข็งเพื่อโชว์นางเอกแต่กลับมีสาวคนนึงผ่านมาเห็นและเกิดปิ๊งในความเท่ของเขาจนเธอเห็นนางเอกยืนอยู่จึงเข้าไปเรียกไม่ใช่นางเอกก็รีบเข้าไปกอดที่แท้เธอคือโดฮวีเพื่อนนางเอกสมัยมัธยมแต่ดูเหมือนทั้งสองจะเคยมีเรื่องบาดหมางกันโดฮวีบอกว่าเธอก็อยากมาเช่าที่นี่ขณะที่โดฮวีคุยกับนางเอกพระเอกก็โผล่มาเรียกเธออีกคนและได้ยินชื่อของนางเอกจากโดฮวีพระเอกคุยกับโดฮวีได้พักหนึ่งก็เห็นทุกคนกรูกันเข้าไปข้างในก็กะจะไปด้วยแต่โดนนางเอกจับแขนไว้และขอร้องให้ช่วยเธอด้วยเขาเห็นเธอรู้สึกกลัวจนน้ำตาไหลไม่นานนางเอกก็หมดสติไปเขารีบรับร่างเธอไว้สาเหตุที่นางเอกหมดสติเพราะเธอได้ยินเสียงของโดฮวีทำให้เธอนึกถึงเหตุการณ์สมัยมัธยมที่เธอโดนโดฮวีและเพื่อนเข้ามาแกล้งนางเอกรู้สึกตัวก็เห็นหมาน้อยนอนอยู่ในห้องนี้ก็ดูคุ้นมากๆทำให้เธอคิดถึงหนุ่มคนนั้นที่เธอแอบส่องเขาทุกวันขณะที่นางเอกงงๆพระเอกก็พูดขึ้นว่ามองจากที่นี่ไปบ้านป้าก็เห็นชัดเลยสินางเอกสงสัยทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่พระเอกตอบคุณเป็นลมและบอกให้นางเอกไปตรวจสุขภาพแต่พี่ชายของเขาเป็นหมอตอนนี้ก็จะกลับมาแล้วนางเอกเลยรีบขอตัวกลับพระเอกเลยมาขวางไว้และต่อว่าที่เธอไม่ขอบคุณสักคำแล้วยังจะรีบไปอีกนางเอกจึงขอบคุณและจะออกไปพระเอกจับแขนเธอไว้และขอให้ช่วยเขาด้วยป้าช่วยผมนะเพราะเขาจะเริ่มทำเรื่องที่ยากมากอยากให้ป้าอยู่เป็นเพื่อนขณะที่นางเอกแอบมองพระเอกประตูก็เปิดออกมาพร้อมกับชายหนุ่มคนนั้นนางเอกก็ถึงกับอึ้งไปก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่หนึ่งและสองถ้าใครชอบก็อย่าลืมติดตามรับชมตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ